มาแล้ว Exigeyser มาแล้ว มาฉลองแชมป์ของเขา สวัสดีค่ะ Exigeyser เองค่ะหนูบอกเลยว่าหนูดีใจมากที่ได้แชมป์เพราะหนูมีตังค์ซื้อถุงมือใหม่แล้วทุกคนในที่สุดหนูก็มีเสื้อผ้าชิ้นใหม่แล้ว บอกเลยว่าที่สู้กับ
หนึ่งชิ้น
FuzFuz สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหนูเห็นอะไรบางอย่างในตัว FuzFuz แล้ว โอ้ โอ้ Pop Nong Harn นี่เธอนะที่เธอชนะได้แชมป์นะเพราะฉันนะยอมให้เธอเข้าไปชนะเข้าไปชิงแชมป์หรอกนะ แมตช์ทัวร์นาเมนต์นะ Exigeyser ชนะป๊อปแต่ป๊อปไม่ยอมป๊อปบอกเลยฉันแค้นมากที่เธอชนะและได้แชมป์เพราะฉันอยากปะทะกับ FuzFuz มากเพราะฉะนั้น ฉันไม่มีทางเลือกเพราะฉะนั้นมาต่อยกับฉันซะดีๆต่อยกัน ได้หรืออยากต่อยใช่ไหมมาต่อยกันดีกว่ามา นี่แน่ Exigeyser ฮะรับคำท้าป๊อป Springboard Stunner เข้าไป ป๊อปแค้นทุกอย่างตอนนี้ป๊อปแค้น Exigeyser มากที่ช่วงชิงชนะไปแต่ไม่ได้ฮะ Exigeyser ยังโชว์ฟอร์มเหนือกว่า ยังเหนือกว่าเอ้าโดนป๊อป clothesline ไปแล้ว
รับไม่ได้รับไม่ได้ ไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้ป๊อปไม่ได้ป๊อปแค้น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  รู้ไว้ซะนี่แน่ลบกด Exigeyser หนึ่งยัง Exigeyser ขอคืนหนึ่ง ไม่ได้เลย หนึ่ง <laughs> มาอีกแล้วป๊อปป๊อปมาอีกแล้ว step นี่มาอีกแล้วป๊อป
เอาอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วนี่แน่โดน
ผัดกันดมนะครับผัดกันดม
Exigeyser ฮะ แบก ป๊อปขึ้นมา ฟาดลงเอาเอเอป๊อปโดนเอเอ Attitude Adjustment ป๊อปทนยังทนได้อยู่ เอเอครั้งที่หนึ่งป๊อปยังทนได้อยู่ ป๊อปขอขึ้นเชือก
อืม
จากนั้น ยังไงดี และป๊อปก็ลง <laughs> เขา เอา Brogue Kick ป๊อป Brogue Kick Brogue Kick ยังไงดี Exigeyser หนึ่ง
โอ้โห
สองยัง Exigeyser ยังไม่ยอมง่ายๆ ขึ้นเชือกแบบนี้ ขึ้นเชือกแบบนี้ขอมือหน่อย five knuckle shuffle เรียบร้อยเลย ป๊อปจะทนไหวหรือไม่ จะทนไหวหรือไม่กรรมการนับ
ไม่ชอบ
หนึ่ง สอง ยัง ป๊อปยังรอดอยู่ เพลิงแขนแขนแขน Brogue Kick ก็ไป
โอ้โห
ยอดหน้าไปหนึ่งทีเอาแล้วป๊อปป๊อปขอชาร์จ
อืม
ป๊อปขอชาร์จแล้วจังหวะนี้ เหวี่ยงเข้า turnbuckle จากนั้น Helluva Kick ไม่โดน Exigeyser หลบได้ Exigeyser จับโดนป๊อปเหวี่ยงป๊อปขอ Helluva Kick เอารอบที่2ก็ไม่โดน Exigeyser หลบได้เกินไปแล้ว Exigeyser โดนเรียบร้อย Attitude Adjustment ครั้งที่2กรรมการนับ1 2และ3โอ้โห